ต้องพูดด้วยเหรอ่ะ
ไปถ่ายใกล้ๆชายหาด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเจอกันในรถเพราะว่าอยากจะพาทุกคนไป vlog ข้างนอก ตอนนี้เราอยู่ที่สัตหีบนะคะ แล้วนี้มีทริปกับน้องสาวค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพา <laughs> ต้องพูดด้วยเหรอ
นี่จะบอกก่อนทุกคนคือเราอะหาข้อมูลเรื่องคาเฟ่กันตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้ก็สรุปกับน้องแล้ว เราจะไปกันที่
คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่
วันนี้เราจะไปแสมสาร
เออใช่วันนี้จะไปแสม่สารไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ
ใช กักกุง
ซ้ายมือน้ำหนาว
อ๋อ
เรือเดินทางมาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ ริมชายหาดแสมสารนะคะ ใส่แมสก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัยเอถึงแล้ว
เขาทำพอดี
อยู่ในช่วงเขาทำนะคะ แล้วเราจะไปไหนกินอะไร สั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า ร้อนมาก หาที่นั่งนะ เออ นี่ลมเย็นอยู่ นี่นะ วิวบรรยากาศ
มีเขาสร้างไอ้นี่ตรงนี้ด้วย
ถ่ายรูปได้นะทุกคนตรงนี้นะ
กูไม่รับกูบอกกูบอกแค่ไอ้เค้กกูไม่รับ
ไปที่ไหน มีความร้อน ปะการังดำน้ำ แล้ว
โอ้
เอาของแซนนะ เดี๋ยวมา กินเค้กกันไหมสั่งมากินด้วยกัน
ได้
ได้ค่ะ
เราไปตะลุยกันอีกสักคาเฟ่ดิ
ได้
<laughs> ยิ้มชวน โกโก้กล้วยหอม
โกโก้กล้วยหอม
มันได้ยินปะ
หืม ไม่เห็น อยู่นี่นี่เออโกโก้โชว์ทางแก้วไปเลย
เห็นไหม ตึ้งอ่ะ ไอ้ตึ้งอย่างเงี้ย
ไม่ต้องบางมันมันโฟกัสอัตโนมัติ กึกกึกกุก ร้อนมาก คนคือถ้ามาก็คือต้องสู้ชีวิตอะวันนี้เราเลือกวันแบบวันที่มันแดดร้อนแรงด้วยอะ
วันผิด
แล้วก็คือเขามีก่อสร้าง <laughs> ใดๆคือเขาก่อสร้างกันด้วย ให้ดูนะ แต่บรรยากาศก็ดีอยู่ ตรงนู้นใกล้ๆจะมีชิงช้านะทุกคน แต่ ถามว่าสู้ชีวิตเดินไปไหมอะคือไม่เอา <laughs> ไม่ไหว ชื่อร้านเข้าท่า เข้าท่าคอฟฟี่ ใครที่มาก็แวะมาได้นะคะ แต่ร้อนมาก โชว์หน่อย โอ้โห ขนมเค้ก
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมแก้วไหม
ขนมเค้กมาด้วยนะคะ ให้ชิม
เค้ก
อะไรนะ บิสคอปคาราเมลชีสเค้ก
ไม่หยุดละ
ไม่เหมือนรีสอร์ท
หลุด
บิสกิต แปะทองด้วย
ถ่ายรูป แล้วนี่ไหมอยากลงไอจี
ได้ได้
ใครก็ได้เขาไม่ถ่าย
ใครก็ได้
ถ่ายแล้วแท็ก
อ่ะพี่
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน
มาพี่แท็ก
ฮะ
แท็กก็ได้ โอเคบูมเมอแรงอย่างนี้ก่อนนะแบบชนแก้ว หนึ่ง ได้ไหม ได้ไหม
อืมเป็นไงชีส งานชีสโอเคปะได้อยู่ใช่ปะ
อืม อืม
อืมหวาน
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
อืมกำลังเลย
อุ้ยอุ้ยของมันจะกิไม่รู้นานหรือว่ามันนิ่มอยู่
น่าจะเป็นอย่างนี้ละมั้ง
หนึ่งสองสาม
ปริศนา เป็นบุคคลปริศนาเนาะคนประมงอะเนาะ นู่นนะ
กลิ่นทะเล <laughs> กลิ่นไอทะเล
ได้บรรยากาศทะเลไปพี่น้ำหนึ่ง
ได้ อย่างเนี้ยก็กระถ่ายเลยแต่ได้โพสได้เลย ไปละ
โอเค
รับบทรับบทช่างกล้องแล้วหนึ่ง ทุกคนตอนนี้ก็ ไม่ไหว ทุกคนตอนนี้นะคะก็กินบรรยากาศคาเฟ่เสร็จแล้วกำลังจะไปที่หาดอะไรนะ
หาดน้ำใสค่ะ
หาดน้ำใสนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดค่ะ ถึงแล้วนะคะหาดน้ำใสที่เราจะมาในวันนี้คือรถเยอะมากแม่ หาที่จอดรถได้ไหมคะ
กำลังดูอยู่นะคะว่าจะมีที่จอดไหม
อ่า
เราคิดว่ามันจะฉลบฉลบเฉลียบฉลบช่างมันเถอะค่ะ
สู้ชีวิตมากนะคะวันนี้ <laughs> ในการหาที่จอด ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่จอดไหมนะคะถ้าได้ไปทะเลก็เดี๋ยวจะถ่าย เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ
ที่จอดรถ
เราได้ที่จอดรถหาดน้ำใสนะคะ
เยอะมาก
นี่มาครั้งแรก จากคาเฟ่เมื่อกี้อ่ะคือนั่งมาแป๊บเดียวเองนั่งรถมาประมาณสิบนาทีถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
จะบอกว่ารถเยอะมากตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นโอ้ ให้ดูรถ ไปค่ะ เราต้องเดินไปตรงนู้นเลยปะ
ใช่หาดอยู่นู่น
สู้ชีวิตพิชิตหาดอะไรนะน้ำใส
น้ำใส
โอ้ยทุกคนวันนี้รถแบบเยอะมากคนเยอะมากหรือเปล่า
มาวนออก
อืม มันเป็นเหมือนแผนที่ตรงนั้นแล้วก็เป็นแยก
ลองเดินไปดูก่อน
โอ้โห โอ้โห
เห็นแล้วหยุดเลย
คนเยอะมาก พี่ว่ายากแหละที่เราจะไป
กาดเฉย
เราจะไปเดินตรงหาดไหมหรือพี่ว่าเราเดินลำบากแล้วแหละ คนเยอะมากอ่ะ พี่ว่าถ้าเกิดว่าไปมันน่าจะแบบเลอะเทอะปะ
ๆใช่ใช่
เราจะจะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ คนเยอะมาก ชื่นใจ
เป็นไง
ชื่นใจค่ะ ทุกคนคนเยอะมากจริง คนเพียบ
ที่พายเรือมันมีแบบ
อืม ไปถ่ายใกล้ๆชายหาด เก็บบรรยากาศซะหน่อยนะคะ โอ้โห คน คนเยอะมาก เยอะแบบว่า เหมือนรองเท้ากัดเลยอะ เจ็บ ทุกคนอากาศดีมากนะ แต่ว่าคนเยอะ ความรู้สึกที่ได้มา
ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> คนมันเยอะเกินไป
<laughs> ความจริงมันอากาศดีนะทุกคน คือบรรยากาศดีมาก แบบมีต้นไม้ มีทางเข้าก็สวย แบบไอ้ตรงที่มันก่อนถึงหาดอะ แต่วันนี้คือเรามาวันที่คนเยอะไง
แนะนำว่าถ้าถ้าอยากจะมานะคะก็คือมาวันเสาร์อาทิตย์ที่ไม่ใช่หยุดยาว
เออใช่ วันนี้วันหยุดยาว
<laughs> วันนี้มันช่วงนี้มันวันหยุดยาวพอดี
ใช่ แล้วตอนนี้คือสี่โมงครึ่งอะทุกคน สี่โมงครึ่งคนยังเต็มหาดอยู่เลย โอเค
เออได้อยู่
ฝาก ไอ จี ไหมคะ ไอ จี ไอ จี น้องโซน
ไอจีเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น pop-up ให้แล้วกันนะคะ
โอเคขึ้นบอกอัพให้นะคะ
ได้อย่าลืมขึ้น pop-up ให้
โซนนะคะ โสดค่ะ โสด สวยด้วยค่ะ
โปรโมทแล้วเนี่ย
โปรโมทน้องให้นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องเล่นก่อนนะทุกคน แล้วไงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ขอถ่ายรูปเล่นก่อน รู้สึกแบบใกล้ธรรมชาติมากเลย ตรงนี้รู้ปะเกาะอะไรอะคน เอ้ยเอาเมนูมากิน เอ้ยเอาเมนูมาดู
เอาเมนูมากิน
มาดู มาแล้วหิวมาก เอ๊ะตัดภาพมาซน ทุกคนให้ดูแมวบ้านน้อง งงใช่ไหม ตัดภาพมาที่นี่ นี่ตรงนี้น่ารักมากเลย จับหน่อยสิ ขอจับหน่อยได้ไหม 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 โอ้ยก็น่ารักนี่น่ารักเลย น่ารักไปหมดเลยวิ่งน่ารัก แต่ตอนนี้นอนเฉยๆเลยเนี่ย เขาขอลูกหน่อยได้ไหม อืม มานั่งเราเร็วมานั่งกับเราเร็ว ตอนนี้นะคะ สภาพแมว
ใช่ไหม อะไรอ่ะ กำแพงตรงนี้มีอยู่ตั้งนานแล้ว มี อ้าวไม่เคยเห็นเลย มากี่ทีแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นเลย นากี
นากินี่น้องนากินะคะ
มองกล้องด้วย
อันนี้น้องอะไรนะคิคุโร
คุโร
คุโรค่ะ คุโร ตัวนี้คิรัวนี่จำได้ใช่ไหมคิรัวอุ้ยตัวนู้น
ใช่ คาเนะ
คาเนะ เฮ้ย เหมือนมันจะแบบว่าเหมือนเด็กเลยอะตัวนี้อุ้มไหมจริงเหรออุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เลย
อุ้มหน่อยไหนได้ไหม
เหมือนกาฟิลเลย
เจ้าของไม่ยอมออกกล้องนะคะทุกคนเจ้าของบอกว่าเขาเป็นบุคคลนิรนาม น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย
เมื่อวานหนูไป ทะเลใช่ไหม
อ๋ออยู่ในรถใช่ปะ เผลอ อุ้ยเผลออุ้ยดูมันนอนนี่โอ้ปะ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 
ไม่อยาก
อุ้ยดูนอนดิน่ารักมากเลยอันนี้คืออะไรอะฮะ
ไม่เหมือนถ่ายในรถอะ
อุ้ยขอมือหน่อยโอ้โหน่ารักมากเลยโอ้ยโอ้โห
อาหารแพงพี่
เหรอฝนก็สวย เหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้
นากี
นากิตัวนี้ชื่อนากินะคะ
ก็เหมือนคนแหละพี่
อือฮึ ขบเล็บใหญ่เลย
ตรงด่านบางพลีอ่ะ
อ๋อ
แล้วนางก็ไปตัดผมด้วย
เพิ่งออกไปเหรอ
ออกไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ยังไม่กลับมาเนี่ย
น่ารักสุดๆไปเลยไปไหน
จริงเหรอ
นี่นะคะ น้องแมวของเรา
ก็ตั้งแต่แบบคุยออกไปก็ยังไม่ได้ปิดเลย
อื ม น้องอยากอุ้มอ่ะเรามาอุ้มหมอกล้องกันเร็วได้แล้ว มาตัวไหนจะออก YouTube นิ่ง ไม่มี ออกมา YouTube อ่ะเอาป่ะทุกคนแมวเมิน ออก YouTube ไหม YouTube จุ๊บหน่อยจุ๊บ น้องไม่จุ๊บอ่ะน้องบอกอะไรเนี่ย
ใหม่ Oppo Find เอ็กซ์ ห้า Pro ห้า จี
ทำไมอ่ะไม่คุ้นกันหรอไม่คุ้นกันหรอ
พระพีพระพีถามมามีหน่อยได้ไหมว่ามามีเหนื่อยไหมคะ
ไม่คุ้นกันหรอ นี่เจ้าของบ้านนะคะ
เดินเดินมา ได้ เดินผ่านร้านแล้วก็ขอโชว์เขาแลกกับการถ่ายรูปขอบคุณครับเร็วๆขอบคุณครับสวยๆตีมันนี้กินหน่อยคนจีน
อืม เลย
น่าสงสาร
ไม่ไม่สนใจ
ยังไม่สนใจเลยแมวเมิน
ก็มันเป็นแมว
แมวเป็นแมวแมวเป็นอย่างนี้
แสบเลย
เออตัวนี้เหมือนมันเข้าหาคนนะ ขออุ้มได้ไหม ขออุ้มหน่อยได้ไหม ขออุ้มหน่อยดิ ขออุ้มหน่อย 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 ขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อยไปแล้ว ไง
สงสารเจ้าของแมวไม่เอากล้อง
น่ารักออกดูน้องตาน้องแข็งเลย ตาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ความจริงหนูมุ้งมิ้งใช่ไหมโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายแมวบอกบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย โอ้มันดูปลา อุ้ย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  จริงจังมาก